ผู้ที่มีทรัพย์สินอันมากมายจะถือว่าเป็นคนร่ำรวยแต่ตามทัศนะของท่านนบียังไม่ถือว่ารวยนะครับหากขาดความอารีความเอื้อเฟื้อความเผื่อแผ่และบทเรียนข้อที่3คือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดคือคนที่ร่ำรวยในเรื่องของน้ำอกน้ำใจความเห็นอกเห็นใจ เรื่องของฐานะการเงินต้องยอมรับว่าไม่มีใครอยากลำบากนะไม่มีใครอยากที่จะมีเงินน้อยนะฮะทุกคนอยากจะเป็นเศรษฐีนะฮะแต่นี่คือดุนยาครับความร่ำรวยที่แท้จริงคือความสุขที่แท้จริงหลายอย่างที่เป็นความสุขที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงินและเป็นความสุขที่เที่ยงแท้ด้วยคุณผู้ชมสังเกตได้ว่าคนที่เป็นมหาเศรษฐีจำนวนมากมายที่ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสมถะสงบพยายามจะแสวงหาจุดที่ตัวเองนิ่งที่สุดอย่างพี่น้องต่างศาสนิกเนี่ยบางคนพอร่ำรวยเสร็จปุ๊บนี่ก็ไปนั่งสมาธิที่ศาสนสถานที่นู่นที่นั่นที่นี่อย่างพี่น้องมุสลิมหลายท่านนะครับยิ่งมีความร่ำรวยนี่ก็พอถึงจุดจุดหนึ่งที่สัมผัสได้ว่าความร่ำรวยเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อการที่จะให้เราได้พบกับความสุขที่แท้จริงพี่น้องของเราหลายท่านเนี่ยบริจาคทรัพย์ในหนทางของอัลลอฮ์เนี่ยจำนวนมากมายเลยนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เคยกล่าวเอาไว้บอกว่ายังไงบอกว่าความร่ำรวยที่แท้จริงไม่ใช่เพราะมีทรัพย์สินที่มากมายแต่ความร่ำรวยที่แท้จริงนั้นคือความร่ำรวยทางจิตใจนี่คือสารจากอัลลอฮ์ที่ส่งต่อผ่านท่านญิบรออีลมามอบให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเอามาบอกพวกเราว่าสุดท้ายที่แท้จริงแล้วความสุขมันไม่ได้มาจากทรัพย์สินที่ร่ำรวยแต่มาจากความร่ำรวยทางจิตใจท่านนบีเนี่ยท่านได้ให้คำนิยามและความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าความรวยความร่ำรวยคือความพอใจแต่ไม่ใช่ความสุขครับความสุขเหมือนกับพี่น้องหลายท่านเนี่ยมีเงินอยู่ในบัญชีแต่พอวันหนึ่งได้มีโอกาสช่วยเหลือเด็กกำพร้าความสุขมาตอนที่เงินอยู่ในบัญชีนี่เฉยๆนะแต่พอได้มีโอกาสได้ช่วยคนที่เขาลำบากว่ามันคือความสุขทางภาวะจิตใจแบบที่ท่านนบีพูดไว้เปียบเลยผู้ที่มีทรัพย์สินอันมากมายจะถือว่าเป็นคนร่ำรวยแต่ตามทัศนะของท่านนบียังไม่ถือว่ารวยนะครับหากขาดความอารีความเอื้อเฟื้อความเผื่อแผ่และบทเรียนข้อที่3คือผู้ที่ร่ำรวยที่สุดคือคนที่ร่ำรวยในเรื่องของน้ำอกน้ำใจความเห็นอกเห็นใจการเมตตาคนอื่นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีทรัพย์สินมากมายแต่เขามีความสุขอ่ะคุณผู้ชมอย่างน้อยอ่ะท่านขอดุอาจากอัลลอฮ์ยกมือขอจากอัลลอฮ์เนี่ยให้มีเรื่องราวของพี่น้องของเราด้วยอย่าคิดแต่ฉันอยากจะได้อะไรฉันขอฉันอยากจะมีอะไรฉันขอขอให้กับพี่น้องของเราด้วยเราจะต้องรู้จักในการที่จะนึกถึงคนอื่นด้วย